สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูตั๊กคุณครูการศิรีอุดมศิลป์อีกครั้งแล้วนะคะ กับหนังสือภาษาพาทีบทที่แปดเรื่องโลกร้อนอ่าทำไมโลกถึงร้อนแล้วเราจะช่วยโลกร้อนได้อย่างไรนะคะคำนำเรื่องมีอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาเรื่องราวมีอะไรบ้าง เราไปพบกับคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักโดยคุณครูตันนะคะ คุณครูธัญพรจิตรักกันเลยดีกว่าค่ะ
บทที่แปด โลกร้อน รู้จักคำนำเรื่อง เด็กๆมาอ่านและสะกดคำไปกับคุณครูนะคะ คำแรก ถุง ถออุงอถุง จอ จออจอ ห้อง หอองอหองไม่โทห้อง โลก ลอโอกอโลก พัง พออะงอพัง ผัก ผออะกอผัก ต้ม ตอโอมอตมไม่โทต้ม ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ต่อไปค่ะ สีฟ้า สออีสี ฟออาฟาไม่โทฟ้า สีฟ้า ปลูก ปอลออูกอปลูก ตะเกียบ ตออะตะ กอเอียบอเกียบ ตะเกียบ โรงงาน รอโองอโรง งออานองาน โรงงาน เปลวไฟ ปอลอเอวอเปลว ฟอไอไฟ เปลวไฟ หลอดไฟ หอลออดอหลอด ฟอไอไฟ หลอดไฟ ลุกไหม้ ลออุกอลุก หอมอไอไหมไม่โทไหม้ ลุกไหม้ จมูก จอมออูกอจมูก เสื้อกันหนาว สอเอือเสือไม่โทเสื้อ กออะนอกัน หอนออาวอหนาว เสื้อกันหนาว ห้องสมุด หอองอหองไม่โทห้อง สอมออุดอสมุด ห้องสมุด ท่อไอเสีย ทออทอไม่เอกท่อ อไอไอ สอเอียเสีย ท่อไอเสีย อุตสาหกรรม ออุตออุด สออาหอ อุตสาหะ หอ ไม่มีรูปสระอะนะคะ กรอรอ มกรรม หรือ กรอหัน ม รอหันคือ มีรอเรือสองตัวค่ะ อุตสาหกรรม สู่ สออูสูไม่เอกสู่ แค่ คอแอแคไม่เอกแค่ ยาง ยออางอยาง ติด ตออิดอติด ปิด ปออิดอปิด ซีก ซออีกอซีก อุด ออุดออุด แบบ บอแอบอแบบ โฟม ฟอโอมอโฟม ร้อน รออนอรอนไม่โทร้อน เดียว ดอเอียวอเดียว เตือน ตอเอือนอเตือน ภัย พออะยอภัย ดับ ดออะบอดับ ชม ชออุมอชม ควัน คอวออะนอควัน เศร้า สอรอเอาเสาไม่โทเศร้า หนอ หอนออหนอ เหม็น หอมอเอะนอเหม็น ละลาย ลออะละ ลออายอลาย ละลาย ฝีมือ ฝออีฝี มออือมือ ฝีมือ คำถาม คออำคำ ถออามอถาม คำถาม คำตอบ คออำคำ ตออบอตอบ คำตอบ ทำลาย ทออำทำ ลออายอลาย ทำลาย อาคาร ออาอา คออารอคาร อาคาร กังวล กออะงอกัง วออุลอวน กังวล ก๊าซพิษ กออาซอกาดไม้ตรีก๊าซ พออิสอพิษ ก๊าซพิษ เย็นจัด ยอเอะนอเย็น จออะดอจัด เย็นจัด ขั้วโลก ขออัวขัวไม้โทขั้ว ลอโอกอโลก ขั้วโลก ทลาย ทอลออายอทลาย สภาพ สอพออาพอ สภาพ รวดเร็ว รออัวดอรวด รอเอะวอเร็ว รวดเร็ว แปรปรวน ปอรอแอแปร ปอรออัวนอปรวน แปรปรวน เปลี่ยนแปลง ปอลอเอียนอเปลี่ยนไม้เอกเปลี่ยน ปอลอแองอแปลง เปลี่ยนแปลง ควบคุม คออัวบอควบ คออุมอคุม ควบคุม มนุษย์ มนอุสอยอกรัน มนุษย์ สัปดาห์ สออะปอสับ ดออา หอหีบการัน สัปดาห์ หรืออ่านว่า สัปปดาห์ ปกติ ปรโอกอปรก ตออิติ ปกติ สุดสายตา สออุดอสุด สออายอสาย ตออาตา สุดสายตา กะทันหัน กออะกะ ทออะนอทัน หออะนอหัน กะทันหัน ฤดูร้อน รอฤดออูดู รออนอรอนไม่โทร้อน ฤดูร้อน ฤดูฝน รอฤดออูดู ฝอโอนอฝน ฤดูฝน ฤดูหนาว รอรึ ดออูดู หอนออาวอหนาว ฤดูหนาว อันตราย ออะนออัน ตรออายอตราย อันตราย พลาสติก พลออาสอพลาส ตออิกอติก พลาสติก น้ำมันรถ นออำนำไม้โทน้ำ มอะนอมัน รออุถอรถ น้ำมันรถ สารคดี สออารอ สาระ คอดออีดี สารคดี ภาพยนตร์ พออาพอภาพ ยออุนอ ตรอกรัน ภาพยนตร์ อัศจรรย์ ออะสออัด จรอรอ ยอกรัน หรือจรอหัน ยอกรันนะคะ อัศจรรย์
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูตันสอนสนุกไหมคะอ่ะเมื่อเราเรียนนะคะคำนำเรื่องและเนื้อหาเรื่องราวแล้ว เรามาอ่านเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับนะคะ หลักภาษาไทยกันบ้าง ซึ่งจะเป็นความรู้ที่สอนโดยคุณครูแสงนะคะ คุณครูระพีพงษ์ชวนตั้น ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ
วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่แปดซึ่งเราจะมาเรียนในเนื้อหาของ อ่ะครูยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันก่อน โอเคไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สำหรับเกมในวันนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นช่องสี่เหลี่ยมสี่ช่องนะครับมีสีอะไรบ้างเอ่ย หนึ่งก็คือสีแดงสอง สีเหลือง สามสีเขียวและช่องสุดท้ายสีอะไรครับ สีฟ้านั่นเองนะครับกติกาก็คือเดี๋ยวครูจะเปิดช่องสี่เหลี่ยมอันนี้ทีละช่องแล้วให้นักเรียนลองทายว่าภาพที่อยู่หลังช่องสี่เหลี่ยมนี้คือภาพอะไร โอเคไหมครับ ถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดภาพที่หนึ่งกันเลย อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดทีละช่องนะครับช่องที่หนึ่ง อ่าดูออกกันไหมครับ ถ้ายังดูไม่ออกเดี๋ยวครูจะเปิดอีกช่องหนึ่งช่องที่สอง อ่าน่าจะเริ่มดูออกเลยใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดช่องที่สาม และช่องสุดท้ายอ่าทีนี้เห็นไหมครับว่ารูปนี้คือรูปอะไร รูปนี้ก็คือรูปวัวนั่นเองอ่าเก่งมากเดี๋ยวไปดูรูปต่อไปกันเลยครับ มาดูรูปต่อไปกันนะครับ นักเรียนอยากให้ครูเปิดสี่เหลี่ยมอันไหนก่อนอ่านักเรียนอยากให้ครูเปิดสี่เหลี่ยมอันไหนก่อน สีเขียวนะครับ สีเขียวก็ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวครูเปิดสีเขียวก่อนอ่ะพอจะดูออกไหมครับ สีเขียว ถ้ายังดูไม่ออกเดี๋ยวครูจะเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับ ครูขอเปิดเป็นสีแดงแล้วกันอ่าสีแดงนะครับนักเรียนดูออกกันยังครับ ถ้าดูออกแล้วสามารถตอบได้เลยนะครับ แต่ใครยังดูไม่ออกเดี๋ยวครูจะเปิดเพิ่มอีกช่องหนึ่ง ช่องสีเหลืองก็ได้อ่าดูออกไหมครับทีนี้ ดูออกไหมครับอ่าดูออกแล้วนะครับ บางคนอาจจะดูออกแล้ว แต่บางคนอาจจะยังดูไม่ออกเดี๋ยวครูจะเปิดช่องสีฟ้านะครับอ่าสำหรับรูปนี้ก็คือรูปดอกอะไรครับนักเรียน ดอก ดอกบัว ถูกต้องอ่าเก่งมาก ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปสุดท้ายกันว่าจะเป็นรูปอะไร เรามาถึงรูปสุดท้ายกันแล้วนะครับ นักเรียนเดี๋ยวครูจะลองเปิดช่องสีแดงก่อนก็ได้อ่ะนักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ เมื่อครูเปิดช่องสีแดงแล้ว เห็นอะไรบ้างครับ เป็นลูกศรเป็นเส้นสีแดงๆใช่ไหมครับอ่ะอาจจะยังดูไม่ออกเดี๋ยวครูจะเปิดช่องต่อไปก็คือช่องสีเหลืองแล้วกันอ่ะสีเหลือง ถ้าใครดูออกแล้วสามารถตอบได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวครูจะเปิดอีกช่องนึงเผื่อเพื่อนยังดูไม่ออก ช่องต่อไปครูขอเปิดเป็นสีฟ้าแล้วกันอ่ะเปิดช่องสีฟ้าแล้วดูออกหรือยังครับ ถ้ายังดูไม่ออกก็เปิดอีกช่องนึง ช่องสีเขียวอ่านักเรียนเห็นเป็นอะไรครับ เป็นแกะใช่ไหมครับ เป็นแกะนะ เป็นแกะแต่ว่าเห็นไหมว่าครูชี้ลูกศรไปตรงไหนของมัน ชี้ลูกศรไปตรงไหนครับ ไปตรงลำตัวของมันอ่าแสดงว่าคำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรครับ คำว่าตัวนั่นเอง เก่งมากอ่าใครถูกต้องทั้งสามรูปปรบมือให้ตัวเอง ทีนี้นักเรียนลองสังเกตคำสามคำที่เราตอบกันไปเมื่อกี้ดูนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างครับนักเรียนหนึ่งคำว่าวัวสองคำว่าบัว และสามคำว่าตัวนักเรียนลองสังเกตนะครับว่าสามคำนี้มันประกอบด้วยสระอะไรบ้างอ่ะมันประกอบด้วยสระอะไรครับนักเรียน สระอัวถูกต้องเก่งมาก แสดงว่าวันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องสระอัวถูกต้อง สระอัวนะครับเป็นสระเสียงยาวนะครับในภาษาไทย เราจะเขียนไม้หันอากาศไว้บนพยัญชนะต้น และเขียนวอแหวนไว้หลังพยัญชนะต้นนะครับ เช่นคำว่าบัวคำว่าตัวคำว่ารั้วหรือคำว่าครัวนะครับ และเมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศที่เราเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้น จะลดรูปหายไปเลยนะครับ เช่นคำว่าอะไรบ้างคำว่ารวมคำว่าช่วย และคำว่าบวกอ่าเห็นไหมครับว่าไม้หันอากาศมันหายไปแล้ว เพราะว่ามันมีอะไรครับ มันมีตัวสะกดเข้ามาแทนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาอ่านแจกลูกสะกดคำกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูนะครับ ทีละคำนะครับ ตออัวตัว บออัวบัว ออัวอัว อ่า ต่อไปนะครับ ถออัวถัว สออัวสัว หออัวหัว ต่อไปนะครับ มออัวมัว รออัวรัว และคำสุดท้าย วออัววัว ต่อไปเราจะมาแจกลูกสะกดคำ คำที่มีตัวสะกดกันนะครับ นักเรียนอ่านตามครูนะครับ ดออัวงอดวง หออัวงอหวง งออัวงองวง ต่อไปนะครับ ออัวนออวน สออัวนอสวน ชออัวนอชวน ต่อไปนะครับ บออัวมอบวม สออัวมอสวม นออัวมอนวม ต่อไปนะครับ ออัวยออวย สออัวยอสวย และคำสุดท้าย รออัวยอรวย เก่งมาก อ่ะ ปรบมือให้ตัวเอง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูแสงสอนสนุกไหมคะ อ่า ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราเมื่อเราได้รับความรู้แล้ว เราก็จะต้องทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดคุณครูก็ฝากคลิปวิดีโอดีๆของครูตันนะคะ กับคุณครูแสงไว้ด้วย ตามลิงก์ที่คุณครูแนบมานี้เลยนะคะ อ่ะ เมื่อเรียนรู้แล้วเราก็ต้องทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็ได้ฝากนะคะคำสั่งงานเข้าไปในไลน์กลุ่มให้กับเด็กๆแล้ว อย่าลืมนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว เด็กๆอย่าลืมมัวแต่เลี้ยงฉลองปีใหม่ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆมีความสุขกับเรื่องราวเนื้อหา และเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ